EDC Thailand ทำรายได้มหาศาล คนเข้างาน 3 วันกว่า 120,000 คน ประธานหอการค้าภูเก็ตเผยเป็นการประกาศความพร้อม รองรับการจัดอีเวนต์ระดับโลก ระบุ Tomorrowland เล็งมาภูเก็ต ผ่านไปแล้วสำหรับการจัดงาน EDC Thailand 2025 งานเทศกาลดนตรีระดับโลก ที่มาจัดในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเป็นครั้งแรกของประเทศไทย จัดขึ้นระหว่างวันที่ 17-19 มกราคมที่ผ่านมา งานดังกล่าวเป็นการจัดงานเพื่อประกาศให้ภูเก็ตเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คในการดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเข้ามาในพื้นที่ โดยรวบรวมศิลปินดีเจชั้นนำระดับโลกกว่า 90 ชีวิต และเพียบพร้อมไปด้วยโปรดักชั่นระดับเวิลด์คลาสบนเวทีหลัก 5 เวที ภายในงานยังเต็มไปด้วยการแสดงแสงสีเสียงเลเซอร์ และพลุไฟสุดอลังการ พร้อมกิจกรรมความบันเทิงอีกมากมาย ตลอด 3 วันพบว่ามีชาวต่างชาติและคนไทย ที่ตั้งใจเดินทางมาร่วมงานมากกว่า 120,000 คน ทำให้ห้องพักโรงแรมต่างๆ ทั้งบริเวณใกล้พื้นที่จัดงาน รวมทั้งพื้นที่อื่นๆ เต็มจนล้น และเกิดดราม่ามีการยกเลิกการจองห้องพักของลูกค้าบางราย ที่จองเข้ามาก่อน จนต้องมีการประกาศหาห้องพักกันตามสื่อโซเชียลจำนวนมากสำหรับการเข้าร่วมงานในครั้งนี้ รายงานข่าวแจ้งว่า ราคาบัตรเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 4,000 กว่าบาท และสูงสุดอยู่ที่ 3,600,000 บาท อย่างไรก็ตามก่อนที่จะมีการจัดงาน มีดราม่าเรื่องของการจราจรเกิดขึ้น เนื่องจากหลายคนเกรงว่าจะเกิดปัญหาเรื่องของรถติด เพราะเส้นทางเชิงทะเลในช่วงปกติก็มีรถติดหนักอยู่แล้วแต่ปรากฏว่าในช่วงจัดงานได้มีการประกาศให้ผู้ใช้รถใช้ถนน เลี่ยงการเดินทางในถนนสายต่างๆ ที่ต้องผ่านสถานที่จัดงานทำให้การจราจรบริเวณพื้นที่เคลื่อนตัวได้ดี แถมยังมีการสร้างรายได้ให้เกิดขึ้นกับคนขับรถรับจ้างต่างๆ ในพื้นที่อีกด้วย ขณะที่นายก้องศักดิ์ คู่พงศกรประธานหอการค้าจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่า การจัดงานส่งผลดีต่อภาพรวมของจังหวัดภูเก็ต เป็นการประกาศให้โลกรู้ว่าภูเก็ตมีความพร้อมในการรองรับการจัดงานใหญ่ๆระดับโลก หลังจากนี้ภูเก็ตก็จะเป็นอีกหนึ่งหมุดหมาย ที่จะดึงให้ผู้จัดงานเทศกาลดนตรีต่างๆ เข้ามาจัดงานในพื้นที่ มีกระแสข่าวออกมาว่า Tomorrowland ซึ่งเป็นงานดนตรี EDM เบอร์หนึ่งของโลก เล็งจะมาจัดที่ภูเก็ตอีกด้วย
Everybody clap your hands. Here we go, come on. Clap, clap, clap your hands. Clap, clap, clap your hands. Clap, clap your hands. Hands up!